โอ้โห
ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงกรี๊ดอีกทีนึงได้ไหมฮะขอดังๆเลย โอ้โห
โอ้โห
ขอบคุณนะครับขอบคุณกิมมิคฟอนนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณน้องๆทั้งสองคนครับจิมมี่ ทอมมี่นะครับผม
ขอบคุณครับ
ผมบอกเลย
ครับผม
ก่อนที่จะเข้าอะไรทุกอย่าง
อืม
เมื่อกี้ผมดู วี ที อาร์ ก่อนที่พวกคุณจะออกมาเต้นผมเคยได้ยินแต่คำว่าแผ่นหลังของชาติ
เป็นไงครับ อ่า
อันนี้เจอแผ่นหลังของจิมมี่ไปแล้ว
อ่า
หมายถึงว่าใช่กลายเป็นแผ่นหลังของจิมมี่ไปแล้ว
อ๋อไม่ อ่า
ดูนี่คือเนี่ยอันนั้นไม่ถ่ายที่ไหนนะนี่ผมไม่รู้เลย
โอ้โห อ่ะ อันนี้ ชื่อว่าอะไรนะพี่
อ้าวลืมเหรอ
สตูดิโอสักอย่างนี่ผม
ใช่อ่า
อ่า
อ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวให้น้องๆเขาแนะนำแบบแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งแบบ say hi แฟนๆสักนิดนึงอ่า
อ่า เอาแบบจัดเต็มเลยเอาแบบซอสเย็นสั้นๆกิมมิคกุ๊กกิ๊บเป็นกิมมิค
เอาเอาแบบกิมมิคกรุบกริบกรุบกริบก่อนกรุบกริบครับ
อ่ะกุ๊กกิ๊บใช่ไหม
อ่า
สวัสดีครับผมจิมมี่จิมมอย คนเดิมครับ
ตื่นยังอันนี้ตื่นยัง
เอาแบบตื่นไหม
เอาแบบตื่น
สวัสดีครับผมจิมมี่จิมมอยคนเดิมครับผม
เออ เออนี่ตื่นจริงนี่ตื่นจริง มาที่คุณครับคุณทอมมี่ฮะ
แล้วไม่ energy ใหญ่ผมเบาไม่ได้
อ้าวคุณต้องใหญ่ด้วย
อย่าไปยอมอย่าไปยอม
สวัสดีครับผมทอมมี่นะครับทอมมี่ทอมอยคนเดิมนะฮะ
เฮ้ย ไม่ไม่ผมชอบผมชอบอ่ะ
เดี๋ยวอันนี้ไม่ไม่เคยได้ยินพี่พูดที่ไหนมาก่อนเลย ทำไมครับ
เป็นไงฮะวันนี้ตื่นเต้นไหมฮะตื่นเต้นไหม
ก็ค่อนข้างตื่นเต้นเลยนะยอมรับเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นมีตแรกของเราเนาะแล้วก็แบบจริงๆอยากอยากทำโชว์มันออกมาให้ดีมากๆเลยเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของของมีตคู่ของพวกเราแล้วก็อยากแบบตอบแทนแฟนๆทุกคนที่มาดูเราในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบเต็มที่นิดนึง
จริงๆอืม ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับผม อ่าหลังจากที่เราซ้อมกันมาเนาะก็
ใช่ ครับ
ได้ข่าวว่าหนักมากประมาณอะไรนะที่คุณเล่นกับผม
โอ้ย หนักอะไรนะฮะโอ้ยประมาณสองครับ
โอ้โหสองเดือน
สองอาทิตย์
โอ้ยสองอาทิตย์ก็เยอะไป
สอง
อ๋อสองอาทิตย์ถูกแล้วครับประมาณสองอาทิตย์ใช่ไหม
สองอาทิตย์อ่า สองอาทิตย์
แต่ แต่แต่โอเคนะโชว์น่ารักมากเลย
ใช่ครับก็ขอบคุณมากขอบคุณมาก
แล้วแล้ว แล้วเราห่วงไหมห่วงถามจริงห่วงว่าทำไมถึงเลือกเพลงนี้นี่ผมอยาก
อ๋อห่วง อันนี้เหรอ
ครับทำไมเลือกเพลงนี้
เออ ก็ห่วงไงพี่
ก็ก็ใช่แล้วก็ห่วงอ่าผมเชื่อจริงไหมเขาเขาห่วงป่ะเขาห่วงป่ะ
ฮะ
ก็ที่เห็นพี่อ่าไม่แต่ว่า
ผมเห็นเขาตลอดอยู่แล้วอ่ะผมอ่ะ
โอ้โห นี่เหตุการณ์จริง
จะบอกว่าเพลงห่วงมันเพลงห่วงน่ารักด้วย
อ่า
อ่าเป็นความแบบ
ก็เลยเอามาทำเป็นเพลงเปิด
ใช่
อ่าเห็นว่ามันเหมาะดีใช่ไหม
ครับ เดี๋ยวผมอ่ะจะละลายพฤติกรรมสองคนนี้ก่อนทุกคนดูออกไหมว่าเขาตื่นเต้น ทุกคนว่าเขาตื่นเต้นไหมเมื่อกี้อยู่หลังเวทีพี่ป้าทำไมผมตื่นเต้นผมถามว่าตื่นเต้นทำไม พี่มันเป็นมีคู่ครั้งแรกผมอยากทำให้มันดีผมไม่ต้องตื่นเต้นเป็นตัวของตัวเองเนี่ยคุณโลกแล้วเนี่ยคุณคุณสั่นแล้วเนี่ยเหงื่อแตกแล้วนะ
พอพูดแล้วเนี่ยเหงื่อแตก
จริงเขาตื่นเต้นทุกคน
พอพูดแล้วรู้เลยคนอื่นจับได้แล้วโลกกัน
นี่ผมจะบอกชี้ว่าคุณอย่าลืมว่าคนที่มาดูพวกคุณวันนี้
ครับ
เขาคือครอบครัวคุณหมดเลยแฟนคุณทั้งนั้นคุณจะเขินทำไมเหมือนคุณอยู่กับแฟนอ่ะคุณจะเขินทำไมคุณยิ้ม
ครับ โอ้ย
ชิวๆ
เหมือนก็เหมือนอยู่กับแฟนเหรอ
เหมือนเหมือนคุณอยู่กับเออ ถูกต้องฮะแต่ก่อนอื่นนะฮะระหว่างถ่ายๆกันเรามีแฮชแท็กนะครับผมวันนี้นะฮะ
ครับ
Chill Out with Mii two Days นะครับผมแล้วตอนนี้เขาบอกว่ามีคุณรู้ไหมว่ามีแฟน
อุ้ย
ผมเห็นผมเห็นผมไม่ตาทิพย์
ผมพยายามเร็วแล้วนะผมพยายามแบบอย่างนี้แล้วนะ
อ่าเร็วอ่า คุณดูก็ถือกล้องทุกคนก็จับ คุณรู้ไหมฮะวันนี้เรามี live streaming ด้วยนะฮะ
ฮะมีด้วยเหรอใช่ไหม
ทราบ
นี่เขาบอกว่าตอนนี้แฟนๆชาวต่างชาติเขาปิดกล้องกันหมดเลย
ฮะ อ่า ทำไมอ่ะ
ผมอ่ะจะให้คุณบอกแฟนๆชาวต่างชาติที่กำลังดูไลฟ์คุณอยู่นะตอนนี้เพราะตอนนี้แฟนๆต่างชาติเขาปิดกล้องแล้วแบบพอเว้ลาเปิดมาครับจะไม่เห็นใครเลย
อ๋อ ครับผม โอ จริงเหรอ
ใช่เราก็เลยต้องเขาเรียกเชิญชวนเขาให้เขาเปิดกล้องเพื่อให้คุณสองคน
อ๋อ เชิญชวน โอเคโอเค
say hi เขาคุณบอกแฟนคลับต่างชาติให้เปิดกล้องหน่อยฮะ
อ่า อ่ะ ถ้างั้นเรื่องแฟนคลับต่างชาติเนี่ยมีคนหนึ่งถนัดมากกว่าผมอีก
อ่ะ
อ้าวใครครับ
อย่าเล่นอย่างนี้อย่าเล่นอย่างนี้
คุณคุณรู้ไหม ข้างเวทีเขาส่งให้ผมพูดนะผมคิดมาแล้วแต่ผมเอ้ยเรามีคนที่เก่งภาษาอังกฤษ
จริงเหรอ อ่า
เออผมส่งให้เขาพูดดีกว่าอ่ะ
โอเค ในฐานะที่ผมเป็นคนที่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ
ถูกต้อง
ครับ
แล้วกล้องอยู่ไหนกล้องอยู่ไหน
โอ้ยเดี๋ยวมันเหงื่อแตกยังเลยจะบอก
เหงื่อแตกหนักเลยนะ
มันจะเล่นอะไรบ้างวะ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
คุณอ่ะบอกให้แฟนคลับเขาเปิดกล้องใช่ไหมแล้วเดี๋ยวพวกคุณสองคนช่วยกัน
อ่า
say hi ไงชิวๆอ่ะ
อืมอืม เอากล้องไหนดีพี่
ได้หมดเลยคุณพูดเลยครับตอนนี้เขา
เดี๋ยวเราจริงๆกล้องกล้องผมถามหน่อยครับกล้องไลฟ์คืออันไหนเอ่ย สีแดงเนี่ยนะใช่ไหม
อ่า
โอเคครับ
นั่นฮะนั่นฮะ cameraman ของเรานะครับผมอ่ะให้ต้องพูดว่าอะไรนะพี่ให้พูด
ครับผม
ก็ตอนนี้คือ
ว่าอะไรนะ
live streaming นะฮะ
อืม
ปิดกล้องกันอยู่
อ๋อคือ
อันนี้เราเปิดกล้องถูกต้องใช่คือเราอยากให้เขาเปิดกล้องเพื่อมาคุยกับเรา
เราไม่เห็นหน้าเขาใช่ไหมเล่า อ่า
say hi ให้เขาสักนิดนึงประมาณนี้
อ่า hello hello everyone from live streaming I want you to open your camera turn on your camera because I want to see your face on this big big screen
อ่าเป็นไงเป็นไง
Thank you
อันนี้สำเนียงแบบพี่ติ๊ก
ครับผมนี่คือผู้ที่กำลังจะไปเกาหลีนะครับผมนี่
ใช่ใช่ไม่เกาหลีเขาก็พูดภาษาเกาหลีไงอังกฤษนิดหน่อย
อ่า อ่าเออในภาษาเกาหลีอย่างนี้พี่ปาพูดได้
คำซามิดาอ่าพูดได้
อ่า ถูกต้องถูกต้อง
อ่าขอคุณหนึ่งคำ
อายอเซโยอ่า
อ่ะหมดแล้วหมดตาย
อาฮิโรโกเซมัสไม่ใช่
เฮ้ย
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นครับครับ
สักพักจะเป็นรายการตลกนะฮะก็วันนี้อย่างที่บอกนะฮะมีโชว์เยอะแยะมากมายมีกิจกรรมก็เยอะแยะมากมาย
ครับ ครับ
อืม
จะมาให้คุณโชว์อย่างเดียวอ่ะผมว่าไม่พอ
จริงเหรอ
วันนี้ผมก็มีเกมมาให้คุณเล่นไง
โอ้ย อาร์ วี
เฮ้ย ไม่เบื่อหรอไม่เบื่อมากเลยนะ
ดูมันอีก
เฮ้ย
เอ็กซ์ อาร์ วี เยอะมากแล้ว
ก่อนก่อนจะเข้าเกมผมขอนิดนึงอันเนี้ยตั้งแต่วันแรกที่ผมเห็นเขาใช้ว่าแฮชแท็กคู่ของคุณคืออะไรนะฮะยาหอมของ
ครับ อืม
Mii2 ถูกไหม
ครับผม
อันนี้ตั้งแต่วันแรกที่ผมเห็นพวกคุณโพสต์ว่าขอใช้เป็นแฮชแท็กคู่
อืมคุณ
ที่มาที่ไปเป็นไง
อ่าคุณสงสัยใช่ไหม
อันนี้อยากรู้ผมอันนี้ผมสงสัยไม่มีใครอยากรู้ผมอยากรู้เขาต้องรู้กันอยู่แล้วไงแต่ผมไม่รู้
อ่าก็คือเป็นอย่างนี้พี่ปาร์ค
ครับ อ่ะยังไงยังไง
โอเคพี่ปาร์ครู้แล้วใช่ไหม
อ้าว คุณแม่มาไหมครับวันนี้ ฝากฝากอบรมหน่อยนะฮะ เราเล่นฮะ
ไม่คือยาหอมเนี่ย ต้องย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้ว
อืม
ตอนนั้นเนี่ยเป็นวันที่เราไปถ่ายรายการรายการหนึ่ง
อืม
ใช่แล้วคราวนี้พี่ทอมมี่เกิดรู้สึกว่า รายการรายการอะไรผมจำไม่ได้นะ
คุณมาช่วย
อ่า
ไอ้ใช่ใช่คุณมาช่วย
ครับครับ
แล้วก็รู้สึกปวดท้องขึ้นมา
ใช่
แล้ววันนั้นแม่ผม
เหมือนอาหารเป็นมิตร
อ่าหายเป็นมิตรใช่ไหม
อาหารเป็นพิษ
อ๋อหายเป็นมิตร
อาหารเป็นมิตรคืออะไร
จังหวะคือน้ำลายพอดี
อ๋อหลังจากนั้นพอคุณไม่สบายคุณก็เลยหอม
ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่
ยาหอมยาหอม
อ๋อยาโอ โทษโทษชงเข้มไปนิด
เข้มเกินเมื่อกี้เข้มเกินเมื่อกี้เป็นงานโน่
เอออ่าแล้วไงต่อเอาไปกันแล้วอ่ะแล้วไงต่อฮะ
แล้วก็แม่เนี่ยไปไปพอดีแล้วแม่ชอบพกยาหอมมาให้ผมกินอยู่แล้วซึ่งยาหอมมันเป็นสรรพคุณที่เรียกได้ว่าครอบจักรวาลน่าจะรักษาไม่ได้โรคเดียวคือโรคคิดถึงเธอ
อืม
เอ้ย ผมไม่ชงเขาก็เล่นเองได้เหรอเขาแยกอยู่ อ๋ออันนี้คือที่มาถูกไหมฮะ
ใช่แล้วก็ให้พี่ทอมมี่กินแล้วก็อุ้ยหายเลยมีเหยื่อเยอะพี่ทอมมี่มีพี่
อ่า
อืม
มา
อืม
มีคุณ
ผมยังแต่เมื่อเช้าเห็นแล้ว
นี่
มาเลยพร้อมกับติ่งน้ำลูกๆใครกินยาหอมไหมลูกผมงงเลยคุณแม่มานี่
นี่นี่กินก่อนกินก่อนผมกำลังรีบเปลี่ยนเสื้ออยู่บนนี่นี่กินก่อนจิมมี่กินเฮ้อกินก่อนสิอย่างเงี้ย
ใช่ อะ จริงๆจริงๆอันนี้ผมผมการันตีเพราะเมื่อเช้าเห็นเลยเชื่อเลย
อืมใช่ ครับผม
อ่ะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเข้าเกมกันดีกว่า
ครับ
ครับ
เกมแรกบอกเลยว่าผมบอกเลยว่าฟินมากจริง
นะ
เสื้อคุณอาจจะขาดได้เลยนะ
อุ้ย
จริงๆจริงๆยังไม่รู้ใช่ไหมเกมอะไร
นี่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ยังครับ
ผมบอกเลยว่าเกมเกมนี้ชื่อเกมว่าอ๋อไม่มีชื่อเกมอ๋อเกมเรียงบอลด้วยอวัยวะ
เดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
แล้วจะรู้ได้ไงว่าจะใช้อวัยวะไหน
เอาเดี๋ยวมีเดี๋ยวเราจะมีฉลากนะให้พวกคุณจับสมมติสมมตินี่ผมสมมตินะเป็น
อ๋อ
sample ว่าผมจะให้คุณยืนอยู่ที่จุดเริ่มต้น
ครับผม
แล้วสมมติถ้าคุณจับได้อ่าอย่างเช่นปากกับปากสมมติเลย
ครับ
แล้วผมในฉลากนะมีอยู่สิบกว่าใบผมใส่ปากหมดเลย
อืม
เดี๋ยว ชอบป่ะอันนี้ชอบป่ะคุณใส่ปากหมดเลยนะ เอาไม่ดีเหรอ
ไม่
อ๋อแซวนะผม
โคตรแสบ
สมมติสมมติว่าถ้าได้ปากกับปากนะฮะคุณจะต้องเอาปากของคุณทั้งสองข้างชนกับบอลแล้วก็เดินด้วย
อืม
แล้วมาปล่อย
แล้วถ้ามันหลุดอ่ะ
ลูกบอลหลุดก็ชนกันไปเลยไม่ติด
ไม่
มันก็ไม่ติดปากชนปากได้ไม่ว่า ไม่ว่าติดอยู่แล้วไม่ว่าทำไมอ่ะ
ไม่ว่าใช่ไหม ไม่ไม่ไม่ได้คิดอะไรอยู่ข้างใน
ไม่ไม่ไม่คิดจุบจุบได้ชิวครับผม ทำไมอ่ะ แต่ว่ามันมันมีหลายอวัยวะทุกคนเดี๋ยวรอดูพีคอยู่
ครับ
กฎกติกาง่ายๆภายในสองนาทีคุณต้องทำให้ได้สิบลูก
สิบลูก
ผมสมมติถ้ารอบแรกไม่ผ่านไม่เป็นไรผมให้คุณสองครั้งด้วย
อุ้ยโหใจดีจังขอบคุณมาก
ใจดีแต่ถ้าแพ้มีบทลงโทษหนักเหมือนกัน
นางอีกเหรอ
โอ้อายบอกเลย
โอ้โหแค่นี้ก็หนักแล้วเหรอ
โอ้นี่หนักอายกว่าเยอะ
หนักอีกเหรอ
อืม
โอเค
ทีมงานครับพร้อมฮะมาแล้วฮะ
มาแล้วครับ
เดี๋ยวผมจะให้พวกคุณจับเองนะฮะมีนะสมมติถ้าโดนหัวเข่ากับปากนี่คุณ
ครับ อย่างนี้เหรอโอ้ย
ยากเลยนะ ล้อเล่นครับครึ่งครึ่งตัวฮะครึ่งตัว
อ๋อขึ้นตัวบนใช่ไหม
ถูกต้อง ขอให้โดนสะดือซะถูก
อันนี้คือต้อง จับทั้งคู่ปะ
เอาจับจับคนละใบฮะโอเค
อ๋อโอเค มาผมหยิบนะ ชึบ
อืม จับเลยมันก็มีอันเดียวแหละ
อุ้ยนี่คุณพูดจริงเหรอเนี่ย อุ้ย
อุ้ยโทษ
อ่าผมคืน
ผมมีอะไรเซอร์ไพรส์พวกคุณตลอดนะฮะ
อ่าคุณเปิดยัง
อ่ะ
ผมเปิดแล้วครับผมผมได้ได้แก้มนะฮะ
ผมบอกแล้วมันมีไม่กี่อย่างหรอก ผมขอเดาด้วยหน้าผากนะ อะไรฮะ
ใหญ่ขึ้นต้นด้วยปอปลาเลย
คือเรื่องอะไรฮะ
โอ้
อกครับ
อกอกกับอะไรนะ
อ่าอกอก
อกกับแก้ม
อกกับแก้ม
อ๋ออยากฟังเสียงของหัวใจอ่า ได้อยู่ได้อยู่ ผมว่าแค่นี้เราไม่ต้องเล่นเกมละพอแล้วกินแล้วจริงจริงจริงลูกบอลนะฮะอ๋อเดี๋ยวเราจะให้เดินเป็นแนวนี้
ครับพอแล้วถึงแล้ว อ๋อแล้วเดินยังไงอ๋ออย่างนี้
นี่เลยเหรอครับ
อ่ามุมไหนมันจะถ่ายสวยแล้วกันนะครับทุกคน
เฮ้ยนี่เราไม่ได้เล่นเกมเพื่อที่จะ เดี๋ยวนะคุณถามว่าว่าอะไรนะ
ผมก็อยากให้แฟนๆได้รูปสวยๆไงฮะอ่า
อ๋อ คุ้มแน่นอนครับมางาน
นี่เดี๋ยวผมผมจะจับเวลานะฮะสองนาทีเดี๋ยวให้ทีมงานเป็นคนจับเวลาแล้วกันนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมเป็นกรรมการ
อ่ะ
อ่ะ
ปึ๊บ
อ่ะ
แล้วคือหยิบมาแล้วก็วางเลยใช่ไหม
หยิบมา
เอ้าคุณคุณเริ่มกันเองได้เลย
แล้วเดี๋ยว อ่ะ
เดี๋ยวผมไม่จริงๆมันเป็นหน้าที่ผมนะครับเนี่ยขยับ
ใช่ใช่ผมก็ว่าอยู่เหมือนกัน
อ๋อขอโทษขอโทษ โอเคโอเค ผมชอบแล้วทำงานแบบครอบครัว นะฮะทีมงานพร้อมไหมฮะสองนาทีนะฮะ
อ่ะ
สิบลูกนะ
ครับ
เดี๋ยวก่อนคุณต้องสตาร์ทก่อนไงอกกับอ่าวางก่อนเลยผมให้คุณพร้อม
ผมแก้ม
เฮ้ย
แค่ใช่ตรงนี้เป็นคนสวมอกถูกต้องอ่า
ตอนผมเป็นอกใช่ไหมโอเค
ขอขอ test นิดนึงขอโทษครับ ทำไมใจเต้นแรงจังเลย
ฮะ
ใจเต้นแรงไหมเนี่ย
ผมกินกาแฟมา
เอาใจสั่นใจสั่น โอเคโอเคเอาเถอะเดี๋ยวไม่ได้เริ่มสักที
อ่า
อ่ะ
ผมผมไม่ติดนะถ้าคุณจะเอามือโอบด้านหลังเพื่อเผื่อลูกบอลตกผมไม่ว่าผมไม่ว่า
อ๋อได้ครับ
โอเคฮะ สามสองหนึ่งเริ่มฮะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเดินดิอยากอยู่ตรงนี้นาน
ผมชอบผมชอบ บอกเลยบทลงโทษมันหนักอ่ะ
ๆเฮ้ย สองนาทีเหรอพี่
อ่าโอ้ยสบายผ่านไปแล้วครึ่งนาที
อุ้ยพี่ทอมเดี๋ยว
เอ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบดิเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
หนึ่งสอง
ผมผมมีประสบการณ์อ่ะคุณมีว่าอะไรเดี๋ยวแจ้ง
ผมผมไม่แกล้งผมไม่แกล้งลูกแรกผมปล่อย
อ่ะ
อ่า
อ่ะ
อ่ะ
เดินชิลฮะชิลเอาดีนะผมเชื่อ ลูกแรกครับ
ชอบสีอะไรผมชอบสีฟ้า
อ่ะได้
เฮ้ยไม่ใช่เวลาคุยกันไหมเนี่ย ไม่ใช่เวลาคุยกันไหมครับเนี่ย
อ่ะ
เป็นไงฮะผ่านไปจะนาทีหรือยังฮะ
รึบรึบเดี๋ยวรุดเดี๋ยวรุดพี่
หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งสอง
นะฮะ
เฮ้ย
อ่ะ
โอเค
โอ้ไม่เป็นไรอีกนิดเดียวอีกแปดลูก ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ชอบสีเขียว
ชอบสีเขียวชอบสีเขียว
เมื่อยไปเนี่ย
อ่ะได้
หนึ่ง
ดูแก้วตอนนี้มันอมลูกอมอ่ะ ลองชม
เอาไปฮะไปไป
เฮ้ย
มาตัวนี้
เออเริ่มเร็วเริ่มเร่ง อ่า
โอ้โห
อันนี้ไม่นับฮะอันนี้ไม่นั สิบวิสุดท้ายนะฮะ ห้า สี่ สาม สอง หมดเวลาสนุกปะส, สนุกไหมครับเนี่ย
แล้วผมว่าต้องถามคนดูเลย
คุณไม่ สนุกไหมฮะเนี่ยถามจริงสนุกไหมฮะ สนุกอยู่เขาบอกสนุกอยู่
สนุกอยู่ใช่ไหม
ไม่เป็นไรเรามีอีกรอบ เรามีอีกรอบมีอีกรอบให้แก้ตัว
แล้ว เหมือนเดิมอกกับ
อันนี้เหมือนวอร์ม
อกกับแก้มเหรอ
ไม่สิเปลี่ยนดิอ่าเราต้องเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยน เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ถือว่าให้คุณ
เอาใหม่เลย
warm up ก่อนเมื่อกี้คุณเหมือนเหมือนเหมือนเอาจนตรงๆเลยนะเหมือนคุณอยู่กันสองคนอ่ะคุณชอบสีอะไรคุณโอ้โหคุณคงชนะผมบอกแล้วบทลงโทษมันรุนแรงอยู่นะจริง
จริงเหรอ
จริงเหรอ
จริง
นี่ทุกคนเอาสองเลย
จริงเหรอไม่อยากเลือกเลย
เอาสองสองเลยพี่
อ่าใครจับก็เหมือนกันบอกเลย
มา ชึบ
โอ้ย
คอโอ้โห บอกเลยว่าคอเนี่ย
อย่าปากอย่าปาก
เอ๊ะ เฮ้ยมามีลุ้นเฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อ ไหล
ไหล มันจะเป็นยังไง
แป๊บนึงผมขอขอดูหน่อย
แล้วทำไม
ขอคอกับไหล่ผมว่า
อย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ส่วนสูงไม่ได้เอาใหม่ เขาไม่ได้ไงเขาบอกไม่ได้ ไม่ได้จริงๆเอาใหม่เอาใหม่มาเราแฟร์ๆอยู่แล้วเราแฟร์ๆกับพี่น้องไม่ชอบนะเปลี่ยนดิอ่ะอ่ะ แต่เปลี่ยนพิธีกรไม่ได้นะ อ่ะเอาใหม่เอาใหม่
อ่าก็ดูมันดีอะสายมันหน่อยเนาะ
เราไม่ได้โดน
อ่ะ
อ่าโอเค
แก้ม
แก้ม
ขอดูหน่อย
อ่ะผ่านหรือยัง
ผมไม่ไม่ผมขอ ใครเขาเล่นอะไรซ้ำๆไม่เอาไม่พี่สุดท้ายสุดท้ายอ่ะสัญญาลูกผู้ชายสุดท้าย สุดท้ายสุดท้าย
คาง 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 ไหล
ทีมงานเอาปากไปไว้ไหน ไม่ได้เลยทุกคนมันเล่นไม่ได้จริงๆไม่ได้แกล้งโอเคปาก โอเค เราทำงานตามเสียงกรี๊ดนะครับผมโอเค โอเคครับ โอเค ง่ายๆง่ายๆทุกคนง่ายๆฮะเราทำงานกันง่ายๆผมให้คุณเป็นสองนาทีครึ่งเลยอ่ะผมไม่แกล้ง
เดี๋ยว โกนหนวดมายัง โอ้โห
ผมให้คุณสองนาทีครึ่งเลย
อ้าวผมไงผมเดี๋ยวผมใช้ปาก
เอ้ย
ไปวางที่คอพี่
มันแบบสัดส่วนมันจะยากนะ ไม่หลังมันแบบ
เออต้องอย่างนี้ใช่ใช่ทำให้ต้องใช้ปากเออได้อยู่ได้อยู่ โอเค
โอเคแต่อยู่ อย่างนี้นะห้ามเอาอะไรส่วนส่วนมา
แป๊บนึงตอนนี้เขาเรียกอะไรนะนาฬิกาจับเวลาเขาเสียขอสักห้าทีค้างท่านั้นไว้ก่อน
ตอนนี้คุณ
สองนาทีครึ่งนะฮะถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับผม
ครับ เริ่มครับ
จริงๆท่ามันก็คล้ายๆเดิมเลยนะท่านี้
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังระวัง
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน หูหู
เราสามารถสลับกันได้นะ
เออ ค่อยๆตามผมผมมา โอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมให้เอาไปผมให้ก่อนหนึ่งลูก
ย่อไหม
ย่อย่อเดี๋ยวผมย่อให้
สลับกันได้นะถ้าไม่ถนัดสลับกันได้
ไม่ใช่แบบตอนลง
อ๋อโอเคหนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ท่าเดินทอมมี่อย่างน่ารัก
นี่มันคือเดินต่อแต่อะ ย่อใช่ไหมย่อใช่ไหมหนึ่งหนึ่งพี่ตามผมมานะตามตามตาม
ย่อเถอะย่อเถอะ
ตามตาม
เฮ้ยเอาละ
ตาม
สองสอง
ดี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 
ผ่านไปแล้ว เอาละเออมุมนี้ได้อยู่มุมนี้ได้อยู่ไปมาฮะมาฮะ เฮ้ยคุณเขินจักรจี มันจักรจี อ๋ออ๋อผมเข้าใจ feel ลูกบอลมันไหลที่คอ อ่าโอเคโอเคผม get
โอเคโอเคโอเค
โอเคคือยอมแพ้เลยก็ได้ครับทาง ต่อได้ฮะต่อได้เวลาเหลือๆฮะ อ่ามาลูกที่สามอ่ะ เหลืออีกหนึ่งนาทีฮะ
เฮ้ยทำไมรอบนี้เราเดินชิวยังอ่ะ
อ่านี่ผมช่วยคุณเต็มที่เลยอ่า
อ่า
โอเคโอเคแถมแถมผมแถม แถมแถมไม่เป็นไร มาฮะมาฮะยังทันอยู่ยังทันอยู่คุณผมให้คุณคีบที่สองลูกเลยถ้าคุณทำได้ มามา
เฮ้ยวิ่งแล้วเหรอ
เออถ้าอย่างเงี้ยผมว่าทันนะจริงๆแล้วว่า
จริง
อ่ะเร็ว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 ห้าแล้วห้าแล้วห้าแล้วเร็วเร็วเร็วทำนี้ สามสิบวิสุดท้ายฮะ
ไข่แดงเค็ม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 
ไข่แดงเข้มไข่แดงเข้มคืออะไรวะ
นี่ไงพี่มันสีเหมือนไข่แดงเค็ม
อ่าเออเวลาเราเหลือเวลาเราเหลือ ทุกคนอยากให้เขาชนะหรืออยากให้เขาแพ้ อ๋อโอเคเฮ้ยเร็วเร็วเร็วต่อเวลาอยู่ไปไปไป
เรากันแปดลูกใช่ไหม
ทำนี่เรา
แปดลูกใช่ป่ะพี่
เฮ้ยใกล้แล้วอย่างนั้นสักยี่สิบวิยี่สิบวิยี่สิบวิ
โอ้ยโอ้ย เราชนะอยู่แล้วพี่ชิว
อุ้ยเจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว
พิธีกรนี่เป็นคนยุติธรรมอยู่พี่
เร็ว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 อุ้ยปากเจอแล้วทอมมี่
โอ้
เฮ้ยแปดแล้วสองลูกวิ่งวิ่งเร็วเร็ว
ไปแล้วนะเฮ้ยเอาเอาสิบใช่ไหมเอาสิบสิบสิบ
แปด
เดี๋ยว
แปดอะไรคุณได้สิบลูก มาฮะมาฮะ เก้า แปด เจ็ดเฮ้ยทันทันเร็วหก ห้า สี่สามสองหนึ่ง
อ้าวโอเค เอ๊ะ
อะไร
งานพอดี
ทันมาฮะทุกคนมาทันมา ไม่ทันนะครับทุกคนนะแพ้ ไป ผมชอบมากเลยอะไรแบบเนี้ย อะไรแบบไม่มีสคริปต์อ่ะอยากให้แพ้ก็แพ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราบทลงโทษเราชิวๆมาก
พี่ดูหน้าผมดูหน้าผม
เฮ้ย ทำไมหน้าคุณแบบใสขนาดเนี้ย
ทำไม หน้าใสเหรอ
เออคุณซ้อมหนักมากเลยนะผมเห็นคุณซ้อมมีหนักทำไมหน้าใสขนาดนี้
โอ้ย เมื่อคืนก็เมื่อคืนก็เลิกดึกนี่
อืม
อ้าว
น่าจะเพราะตอนก่อนนอนมาร์กหน้าของโคโค่ตาครับ
อ๋อ หนึ่งหนึ่งแรกหนึ่งแรกผ่านไปลูกค้าเห็น
อืม
ลูกค้าเห็นนะครับโอเคทอมมี่เมื่อกี้ใช้ปากติดลูกบอลทำไมปากยังแบบโอ้เงาวาวเก่งจริงเลย
เพราะอะไรนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ใช้มีลิปเบอร์สาม
เฮ้ยสาม ลูกค้ามีลิฟต์เห็นนะครับครบสอง เราเนียนๆเขาบอกว่าขายหรือไม่ขาย สักพักโดนละผมเนี่ยโดนละ